วัน
เปียกแล้วนะ
นี้แต๊งกิ้วเปิดครัวเหรอครับ เชฟแตงเปิดครัว ทำเมนูอะไรครับ
เมนู ขนมปังมะนาว
ขนมปังมะนาวโอเค
ขนมปัง
ขนมปังนี่ต้องต้มเหรอ
ต้ม
ต้องต้มเลยโอเค เดี๋ยวรอซื้อนะครับ
โอเค
กำลังปรุงอาหารอยู่ใช่ไหม โอเค แล้วอบข้างล่างได้อบอะไรไหมมีอบไก่อบอะไรไหมครับ
ไม่มีเลย
ไม่ได้อบเหรอ
อันนี้
ตั้งเวลาหรือยังอ๋อข้างบนก็มีเตาอบอีก อันนี้อะไรโอ้ทูน่าชีส
สี
ทูน่าใส่ชีสทูน่าอบชีสโอเคอย่าลืมตั้งเวลานะ รอทานนะครับรอทานอาหารของน้องแต๊งกิ้วนะครับ
โอเค
ตอนนี้เชฟแตงนะครับเชฟแตงกำลังทำอาหารอยู่ เกิดอะไรขึ้นครับเชฟ
มันเลย
ไส้กรอกเชฟเอาไส้กรอกใส่ขนมปังให้ด้วยครับ
ไส้กรอกบังคับ
ไส้กรอกอยู่ตรงนั้นครับ
อันนี้
ไส้กรอก
ไส้กรอกอันนี้ไส้กรอกสีแดง
ปิดฝาเหรอปิดฝาด้วยเหรอครับ ปิดฝาไว้ โอเค เชฟใส่ต้นหอมด้วยได้ไหมใส่หัวหอมด้วยได้ไหม
หัวหอมก็หมด
ยังเห็นอยู่เลยแล้วนะเชฟ หัวหอมอยู่นั่นครับหัวหอม นั่นถูกต้องหัวหอม ใส่หัวหอมในขนมปังนะครับน่าจะอร่อยนะ อันนั้น
ไม่ใช่เลยคือไส้กรอก
ไส้กรอกใส่ไส้กรอกด้วยครับ น่า
ไส้กรอกต้องบีบนะ
จะเข้า
ต้องบีบใส่ ในไส้กรอก
เหมือนครัวเชฟจะรกๆยังไงอยู่
ไม่ตื่นเต้น
เชฟทำอะไรอยู่ครับ อะไรครับ หั่นใช่ไหมเชฟเชฟหั่นอะไรครับ หั่นพริก นั่นคือ แตงกวาเชฟหั่นแตงกวาเหรอครับเชฟ ลูกค้าเข้าแล้ว เชฟอันนั้นไม่ใช่มีดนะเชฟ
ยัง
ไม่ใช่ มันคือตะหลิวหรือเปล่า เชฟเจอมีดแล้ว
นี่เหรอ
ใช่อันนั้นคือมีด หั่นเลยเชฟหั่นเลย
ใช่เหรอ
ครับ
ใช่
มีดใช่หั่นเลยหั่นเลย
ใช่เหรอ
ลูกค้ารออยู่นะครับเสร็จแล้วบอกด้วยนะเสร็จแล้วเอามาเสิร์ฟนะโอเค ใส่เครื่องปรุงหรือยังซอสอะซอสข้างบนอะใส่หรือยัง เนี่ยมีอะไรบ้างเนี่ยใส่เครื่องปรุงหรือยังครับเชฟ อันนั้นคืออะไรครับน้ำปลาใช่ไหม ใส่เยอะอย่าใส่เยอะนะคะเชฟเดี๋ยวมันเค็ม โอเคไปรอดีกว่าไม่รบกวนเชฟแล้ว
เยอะๆเลย
เดี๋ยวเชฟทำผิดสูตร ใส่น้ำปลาเยอะเดี๋ยวเป็นโรคไตนะเชฟ โอ้โห เชฟใส่เยอะขนาดนี้ไม่ไหวแล้วลูกค้าหนีขอหนีไปก่อนดีกว่า
นี่หมดอันนี้หยิบเลย
อันนี้คือ อันนี้ของคุณแม่ใช่ไหมครับนี่คือ
ของป้าไม่ต้องใช้ช้อนนะ
Wow.
อะไรครับ อันนี้คือเมนูอะไรนะ
ขนมปัง
ขนมปังอะไร
ขนมปัง ขนมปังก็เป็นขนมปังแต่ว่า กินได้เลยไม่ต้อง
กินได้เลยนะ
กินได้เลย
ราคาเท่าไหร่
5 บาท
5 บาทโอเคงั้นแม่ขอตัวไปทานขนมก่อนนะอันนี้คือ
จ่ายตังค์ด้วย
อะไรนะ
จ่ายตังค์ด้วย
โอเคเดี๋ยวจ่ายครับเดี๋ยวจ่ายครับเชฟนี่เชฟมาเสิร์ฟเองเลยเหรอ
ใช่
โอ้โหขอบคุณนะครับเดี๋ยวขอตัวไปทานอาหารก่อนนะครับขอบคุณครับบ๊ายบาย
ขอตังค์แม่ ขอตังค์แม่ เอ้า